แจ๋วพารวยวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่เกิดขึ้นริมแม่น้ำโขงของอำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะชาวบ้านที่นั่นนะคะเวลาที่น้ำแล้งนะคะคือไม่มีน้ำในแม่น้ำโขงเขาไม่ได้หาปลากันแต่เขาทำอะไรไปติดตามกันค่ะแจ๋วพารวยค่ะ ประชาชนนะคะที่อาศัยกันอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะของบ้านปากเนียมหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยพิชัยอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะคะชาวบ้านที่นี่นอกจากจะมีอาชีพประมงน้ำจืดในลำน้ำโขงแล้วในช่วงหน้าแล้งนะคะที่ไม่มีน้ำอยู่ในแม่น้ำระดับน้ำลดต่ำลงเนี่ยนะคะบริเวณดังกล่าวจะเกิดเป็นลานหินแล้วก็ทรายขาวกลางแม่น้ำโขงนะคะก็เกิดอาชีพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะตักทรายและนี่แหละค่ะคือรถซิ่งนะคะรูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆกับรถอีแต๊กนะคะโดยคุณยงยุทธวุฒิวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 บ้านปากเนียมบอกว่าช่วงหน้าร้อนหรือว่าในช่วงที่จะย่างเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยนะคะประมาณ 5 เดือนเวลาประมาณนี้นะคะชาวบ้านที่นี่จะใช้วิชาชีพนะคะอีกวิชาชีพหนึ่งคือตักทรายหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงไม่ใช้รถตักที่เป็นแบบนี้นะคะเพราะว่ามีการขออนุญาตกับทางกรมเจ้าท่านะคะในการไม่ใช้เครื่องจักรในการตักทรายแต่ว่าจะใช้เพียงแค่จอบพั่วหรือว่าเสียมนะคะทำการตักทรายขึ้นมาแล้วก็ขนส่งโดยรถที่เราเห็นนี่นะคะชาวบ้านที่นั่นเขาจะเรียกกันว่ารถซิ่ง อย่าเข้าใจว่าขับแบบเขาเรียกว่าสวีสวาร์อะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะคะขับกันแบบนิ่งๆเนียนๆนะคะแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะบริเวณรอบๆลำน้ำโขงแต่อย่างใดแรกๆนี่นะคะที่นี่เขามีสมาชิกลูกบ้านเข้าร่วมจำนวน 85 คนปัจจุบันนี้กลุ่มวิสาหกิจท่าทรายชุมชนมีสมาชิกแล้ว 96 คนนะคะรายได้ต่อเดือนเห็นเขาตักกันแบบนี้คุณผู้ชมนึกออกไหมคะว่ารายได้เขาจะประมาณเท่าไหร่รวมรายได้ต่อเดือนแล้วประมาณ 200,000 บาทนะคะหักค่าใช้จ่ายค่ะนะคะและอีก 8% นำไปมอบให้กับวัดค่ะเพื่อเป็นการบำรุงพุทธศาสนาแล้วก็มอบให้กับโรงเรียนในบริเวณชุมชนด้วยเพื่อสนับสนุนอาหารกลางวันหักลบกบนี้แล้วสมาชิก 96 คนย้ำนะคะสมาชิก96 คนจะมีรายได้ 700 ถึง 1,000 บาทต่อคนต่อวัน
โอ้โห
โอ้โห
ก็ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าที่ตักทรายของลูกเราจะไปไหน
เยอะมาก นะ
โอ้โห
<laughs> เอาไปตักที่นั่นเหรอ
มันหน่อมแนมมากเลย
แม่ขอยืม
ไม่น่าจะ
อะดาว
ก่อนนะจริงแม่ขอยืม
ใช่ นะคะใครสนใจอยากได้ทรายนะคะหรือว่าอยากจะขอไปรวมตัวรวมกลุ่มนี้ลองสอบถามเพิ่มเติม
สงสารจริง
0901922283 นะคะ 0901922283
นะถ้าลูกอยากตักทรายไม่ต้องไปทะเลละ
ค่ะให้ลูกไปตัก
ไป
ให้เราไปที่
ที่นี่
ปากชม ไปปากชม
นี่ เออเนี่ยเราพาลูกเราไปกันเนาะ
เป็นเงินเป็นทอง
ค่ะแต่นี่เขาตักทรายได้รับอนุญาตจากกรมเจ้าท่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ตายน่าสงสารเด็กแล้วกัน จ้ะ
แล้วปีนึงเนี่ยทำได้ประมาณ 5 เดือนเท่านั้นเพราะว่าที่เหลือนะคะก็แม่น้ำโขงก็จะขึ้นเต็มฝั่งชาวบ้านก็
อืม อ่า
จะเปลี่ยนไปอีกหนึ่งอาชีพก็คือไปทำประมงนั่นเองค่ะ
อ๋อดีจังเลยเนาะอ่านรถตักทรายแล้วทำไมต้องกลืนน้ำลายด้วยอ่ะ
ค่ะ ก็มันอยากทานน่ะ
คิดว่าจะกินรถตักทรายเหรอ
คือในระหว่างที่อ่านข่าวไปเพื่อนๆก็เกรงใจมากกรบกรบ กรุบกริบและหน้าตาเล็ดอร่อยมาก
อะไรทันรายการดู
ไม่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 
ฮะ
ไหนไม่เห็นเลย
ดูร่องรอยค่ะ
ที่ปากดันกว่า
เดี๋ยวก่อน
ติดจริงๆ
ติดนิดนึง ไม่แล้วดิฉันสงสัยว่าตะกี้มันอยู่ตรงนี้กระท้อนอยู่ตรงนี้แล้วไปที่คุณอภิสราได้ไงคะ
เอามาดูศึกษาดูว่า
โนศึกษา
สะอาดไหมวิจัยดู
แบบพูดถึงธรรมชาติไปนี่เลยดีกว่า
ดูวงปีมะกอก
เดี๋ยว
ทุ่งแสงตะวัน
เราควรจะถือผลไม้เนี่ย ไปดูคอนเสิร์ตไปนั่งทานแล้วดูคอนเสิร์ต้
โอ
ทุ่งแสงตะวันกี่ปี
คอนเสิร์ตหรือหนังกลางแปลงคะพี่ <laughs> มีผลไม้ดอง
ก็อารมณ์คล้ายๆกัน จะบอกว่ารู้ไหมว่ากี่ปีแล้วทุ่งแสงตะวันที่เราดูกันเนี่ย
อะไรโอ้
นาน
รายการ
ทุ่งแสงตะวัน
มากตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะ
ทุ่งแสงตะวัน
ตั้งแต่เราเด็กๆอ่ะ
20 ปีแล้วนะเขามีคอนเสิร์ตกว่า
อ๋อ
20 ปีทุ่งแสงตะวันนี้นะคะน่าสนใจมากวันอาทิตย์ที่ 24 มิถุนายนนี้ค่ะไปซื้อบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะน่าจะมีเพลงของพี่จุ้ยด้วยนะที่แปะ
โอ้รายการนี้เพลงเพราะ
เพลงเพราะมากนะคะสอบถามหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 02 262 3456 หรือว่า 084 670 8747 ปลาใหญ่ครีเอชั่น
นะ
จับมือกับกะทิกะลา
โอ้
แน่นอนต้องมีพี่จุ้ยแน่ๆขวัญใจ
น่าดูมาก
ใช่
ดิฉันไปดูกัน
ค่ะ รายการนี้ดีน่าดูแล้วก็รายการดีๆต้องสนับสนุน
นะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะรายการของเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะดิฉันจะพาไปที่ภูเรือนะคะจังหวัดเลยค่ะใครที่อยากจะปิดทองหลังพระมาที่นี่เลย เพราะที่นี่คือพระพุทธรูปหันหลัง
อ๋อเหรอ
จะเป็นปริศนาธรรมหรือไม่อย่างไรนะคะที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามด้วยกันค่ะแห่งเดียวที่ภูเรือ
ค่ะ
ค่ะก่อนจะขึ้นไปที่ภูเรือนะคะมีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่านี่ไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวกันไหม
ค่ะ อุ้ยตอนนี้กำลังบานสวยเลย
กำลังบานเลยใช่ค่ะ20 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคมเขาบอกว่าชวนไปเลยนะคะที่หนองบัว
ค่ะ
ชัยภูมิ
ระเวนะคะแล้วก็ยังมีค่ะไปอุบลกันไหมตอนนี้แม่กำลังดำนากลางสายฝนอยู่
โอ้
แม่
แม่
กลับบ้านเถอะลูก
นะแล้วก็ยังมีน้ำตกวังตะไคร้นครนายกเขา
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกน้ำเยอะเล่นน้ำเย็นสบาย
ค่ะ
น้ำจะแรงไหมก็ต้องเล่นระวังนิดนึงด้วย
เลย แต่ ใช่ใช่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะหรือไปที่หาดน้ำหนาวช่องแสมสารอาหารอร่อยมากๆหรือ 25-29 มิถุนายนนี้ก็มีงานแห่เจ้าพ่อที่สมุทรสาครด้วยค่ะโอ้เยอะจริงๆส่วนนี้น่าสนใจมากเขาบอกว่าชวนไปกินหมูปิ้งป้าแจ๋นไม้ละ3 บาทหมูปิ้งไม้ละ3 บาท
โอ้ยังมีเหรอคะ 3
ไม้ละ 3 บ
นั่นน่ะ
บาทไม้ขนาด
าท
สินั่นน่ะสิอยู่ที่ไหนเดี๋ยวต้องตามกันต่อไปนะคะเอาละค่ะวันนี้เสื้อผ้าสวยๆของเรานะคะจาก
ไหน
Episode Go ค่ะที่พารากอนจัสปาแล้วก็เครื่องประดับอุลาล่าอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 3และเครื่องประดับผมนี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยี่ห้อไฮโซค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอาละวันนี้พวกเรา
แจ๋ว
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 ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของ